อุ้ย อุ้ย โดนครับ โดนใกล้ๆสปูมวิ่งฟูดเลย โดนใกล้ครับ อุ้ยแน่น แน่นครับ เดี๋ยวสายขาด วิปลากระสง ตายแล้ว ปลากระสงครับ กระสงไซส์ ตัวนี้ไซส์สวยครับ ปั๊บกบยาง แก้คันนะครับ ซัดเข้าไป เนี่ยครับ ปากเล็กๆซัดมิดเลยครับนี่ครับกระสงนะครับ เดี๋ยวผม ดูก่อนดีกว่าเพราะกระสงมันค่อนข้างที่จะกัดเหยื่อยากนะครับเดี๋ยวผมซูมดูก่อนว่ามันมีลูกหรือเปล่า ก็โหลซูมโหล ดูหาเดินดูหาดีกว่า เดินหาดูก่อน แป๊บนึงนะครับ โอ้ย ตายแล้ว มันมีลูกนะครับ ผมก็ว่าแล้วมันตั้งใจกัดเหยื่อมากเลย ลูกมันไปไหนแล้วอ่ะ เนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับตรงกลางกอเนี่ย น่าจะเห็นกันหรือเปล่า ก็เดี๋ยวก็จะปล่อยนะครับ <gasps> มันมีลูกครับผมก็ว่าอยู่มันไม่น่าจะกัดเหยื่อง่ายครับหายากครับกระสงเดี่ยวก็ ดูแล้วมันมีลูกครับ นี่ครับเดี๋ยวปล่อยมันไปดีกว่า <laughs> กัดกบยางแก้คันนะครับ เนี่ยครับ กัดเข้าไป กบยางแก้คันนะครับ เดี๋ยวก็จะปล่อยนะครับ แป๊บนึงครับ ปวดยาก แป๊บนึงครับ อ้าวออกแล้ว ออกแล้วครับ นี่ครับกบยางแก้คันนะครับ นี่ครับ กับกระสงนะครับนี่ลูกมันอยู่นี้ ผมเห็นละ นี่ครับ ลูกมันนะครับนี่ครับ ก็โอเคเราปล่อยมันไปหาลูกมันละกัน โอเค ปล่อยใกล้ๆฝูงกันก็ได้ โอเคครับเนี่ยครับ ไซส์หน้าตัวนี้น่าจะเป็นโลครับโอเค เกือบไม่เป็นโลก็เกือบถึงครับ7-8 ขีดเราปล่อยมันเลยแล้วกันมันไม่ซ้ำมาก ไป พัก ไปแล้วครับ โอเคครับ กบยางแก้คันนะครับเมื่อกี้ที่ใช้ตี ผมก็ว่าอยู่ นี่ครับ กบยางแก้คันสีชมพูนะครับขาสีส้มนะครับเป็นขาอะไรนะครับ ใช้ได้ผลนะครับกับหมายสภาพหมายอย่างนี้นะครับ ไม่เห็น <laughs> มันพุ่งออกมันกัดแบบ กัดตบตบผมก็คิดว่าปลาช่อนเอาขึ้นมากระสงก็เลยเดินตามหาดูว่ามันมีลูกหรือเปล่าเพราะกระสงเป็นปลาที่จะกัดยากนะครับถ้าเกิดมันไม่มีลูกนะครับก็ โอเคนะครับสังเกตไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับโอเคครับ กบยางแก้คันสีชมพูนะครับ สุดยอดครับ